โหเพื่อนๆหลังจากบำรุงไปคลิปที่แล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมแตกหลอดแล้วนะครับต้นรักต้นโปรดนะครับผมนี่มาดูมาดูกันนะครับนี่เห็นไหมแตกหลอดขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่ทิ้งใบไปนานมากนะครับผมก็เออนะครับส่วนกระถางนี้นะครับกุสุมานะครับใบนี้ก็เพิ่งโตมาไม่เท่าไหร่นะครับผมสีก็สดมากนะครับวันนี้นะครับแตกหลอดขึ้นมาอีกเหมือนกันนะครับสูตรบำรุงวันนี้นะครับผมจะบำรุงใบที่แตกหลอดนะครับให้ได้สารอาหารเต็มที่นะครับผมแล้วก็ พาดสีใบสีสดมาเลยนะครับผมก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับก็นะครับวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มพาไปบำรุงผมต้องล้างกระบะน้ำก่อนนะครับดูสภาพกระบะนะครับเหม็นมากนะครับผมน้ำมันก็มีกลิ่นแล้วแหละนะครับผมมันก็ครบจังหวะต้องล้างผมก็ล้างแบบนี้นะครับทุกๆสัปดาห์นะครับผมเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าผมบำรุงปุ๋ยพวกอะไรอย่างเงี้ยมันลงไปหมักไปอะไรมันก็เป็นผลดีต่อพืชแหละแต่ว่าเออมันมีลูกน้ำยุงลายอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ต้องกำจัดทิ้งนะครับทุกๆสัปดาห์นะครับมันตรวจเช็คตรวจสอบด้วยนะครับ พวกกระถางรองน้ำเนี่ยนะครับเป็นที่เลี้ยงเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายชั้นดีเลยนะครับผมแล้วก็เป็นผลเสียต่อสุขภาพเราในระยะยาวด้วยนะครับอาจจะทำให้เป็นไข้เลือดออกได้นะครับเพื่อนๆหมั่นทำความสะอาดแล้วก็ล้างเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกๆสัปดาห์นะครับผมก็นะครับวันนี้นะครับ หลังจากที่ผมล้างเสร็จเรียบร้อยก็จะเติมน้ำใส่ให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็วันนี้มีสูตรเด็ดนะครับผมที่จะบำรุงบอนสีนะครับที่แทงหลอดแทงกอใบขึ้นมาเนี่ยจะให้เขาใบสุขภาพแข็งแรงนะครับผมสมบูรณ์แล้วก็กัดสีป้ายสีมานะครับใบสีสดนะครับผมผมมีการบำรุงมาอย่างดีเลยนะครับแค่สามอย่างก่อนจะไปบำรุงนะครับผมก็จะพรวนดินให้ต้นรักอีกต้นโปรดอีกต้นเลยนะครับคือนางไหมนะครับผมใบก็ที่เขาแตกหลอดไปใหม่นะครับเขาก็โตเต็มที่และใกล้จะเต็มที่นะครับก็ไปบำรุงเลยส่วนนารายณ์เรือนภพกระถางนี้นะครับยังไม่มีโอกาสจะแตกหลอดเดี๋ยวผมจะพามาทำนะครับเพราะว่าใบเก่าเริ่มเหลืองและเริ่มเปลี่ยนสีนะครับนี่เรียบร้อยแล้วหลังจากเปลี่ยนน้ำทำอะไรเรียบร้อยนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้จัดใหม่นะครับผมพวกบอนเบบีเนี่ยผมก็เอาออกจากดินนะครับเพราะว่ารากมันชัยลงดินนะครับมาเรามาบำรุงกันผมจะใช้ไข่หนึ่งฟองนะครับผมบวกกับนมจืดหนึ่งกล่องนะครับแล้วก็เสริมด้วยแร่ธาตุอีกนิดๆหน่อยๆก็คือชูรสนะครับผมใช้ไม่เยอะนะครับผมใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับวิธีการทำนะครับก็ตอกไข่ใส่ก่อนเลยนะครับหนึ่งฟองนะครับผมใส่ชูรสลงไปหนึ่งช้อนชานะครับผมเพื่อเพิ่มแร่ธาตุและสารอาหารและเพิ่มเร่งการดูดซึมนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับไข่นี่ก็จะมีพวกโปรตีนมีแร่ธาตุสำคัญเลยนะครับสำหรับบอนสีนะครับเอาไปบำรุงก้านบำรุงใบนะครับที่ใบใหม่กำลังเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็คนทุกอย่างนะครับให้ละลายเสร็จแล้วเราก็เติมนมสดนะครับนมวัวนมจืดเนี่ยแหละครับผมลงไปนะครับก็ใช้หนึ่งกล่องนะครับเพราะว่านมเนี่ยนะครับมีสารอาหารดีมากๆเลยนะครับสำหรับพืชนะครับใครว่าไม่ดีนะครับเถียงมาได้เลยนะครับผมผมก็ลองบำรุงแล้วมันก็เห็นผลนะครับผมก็ ได้เสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้วิธีใช้นะครับผมจะพาไปใช้ว่าผมใช้ยังไงนะครับการใช้งานนะครับผมผมก็จะนำไปลดที่โคนต้นแบบนี้นะครับผมสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอะไรเราลดเยอะไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวน้ำมันจะเน่าเร็วนั่นเองนะครับก็นี่ทำแบบผมไปเลยนะครับลดใต้โคนต้นโคนกระถางแบบนี้นะครับ ลงไปเลยนะครับทุกๆกระถางนะครับรับรองว่าเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่าผมใช้วิธีนี้นะครับหากคนติดตามผมมาแรกๆนะครับที่ผมเริ่มเข้าวงการบอนสีเนี่ยก็จะเห็นว่าผมเลี้ยงบอนสีจากศูนย์เลยนะครับที่ เลี้ยงไม่เป็นนะครับผมก็หัดมาศึกษาแล้วก็ลองบำรุงดูนะครับผม ผมก็ได้เลี้ยงตามวิถียืนพื้นนะครับไม่ต้องอบนะครับผมตั้งให้โดนแดดลำไรแบบนี้นะครับผมก็เป็นการช่วยในการเร่งเจริญเติบโตแล้วก็ เพียงหาปุ๋ยดีๆนะครับสูตรบำรุงดีๆมาบำรุงนะครับทุกๆสัปดาห์นะครับหรือสูตรอื่นๆที่ผมเคยทำไว้นะครับผมทดสอบมาหมดแล้วนะครับผมเห็นผลมากๆลองไปหาดูย้อนหลังได้นะครับอย่างใครติดตามชายชนกระถางนี้ที่ได้มานะครับมาแรกๆนะครับมีแค่สองใบเล็กๆนะครับตอนนี้ดูฟอร์มกอสวยมากนะครับผมนางไหมนี่ก็โอ้ได้แยกกระถางไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมก็ นะครับสูตรบำรุงนะครับอย่าลืมนะครับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งใช้แค่นมนะครับไข่ไก่หนึ่งฟองแล้วก็ชูรสหนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะครับผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วนำมาลดไว้ที่โคนต้นได้เลยนะครับผมรับรองว่าเห็นผลมากๆกับคนรักบอนสีทุกคนที่อยากเลี้ยงแล้วก็ยังไม่รู้วิธีการบำรุงนะครับบำรุงยังไงนะครับผมอยากให้เขาแตกหลอดแตกกอได้เร็วนะครับลองสูตรผมนะครับผมเห็นผลมากๆนะครับผมก็นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาไปอัปเดตเลยนะครับนี่นะครับจากคลิปที่แล้วที่เคยพูดไว้ว่า กระถางนี้ไม่ออกหลอดแน่ๆนะครับหลังจากบำรุงสูตรที่แล้วไปเห็นผลเลยนะครับก็ต้องเร่งบำรุงแบบนี้ให้เขาทั้งกุสุมาก็แตกหลอดขึ้นมาผมก็ต้องบำรุงก้านบำรุงใบให้สีสดนะครับเร่งเพื่อกันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่านะครับบำรุงแต่เขายังเด็กๆเนี่ยผมว่าเห็นผลมากๆอย่างนาลายเรือนภพนี่ไม่แตกหลอดเลยนะครับใบนี้ก็เขียวเหลืองไปละเออเหมือนจะทิ้งนะครับเหมือนเขาจะแทงหลอดละผมก็ต้องบำรุงเผื่อไว้ก่อนนะครับใบก็ยังสีชมพูทุกกระถางเลยนะครับสีชมพูทั้งกระถางเลยนะครับผมก็นะครับชายชนก็ เห็นผลแล้วเห็นไหมนี่ดูคาบใบป้ายใบมาสวยมากนะครับทุกกระถางก็ได้เรื่องเลยนะครับผมก็ยังไงนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ กดเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะวิธีบำรุงเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆนะครับบ๊ายบาย